สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เราเริ่มต้นกันที่การวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างปอร์โต้กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นนัดที่สองของกลุ่ม B นะฮะ อ่าเราไปเริ่มกันเลยนะฮะเริ่มต้นที่นักเตะที่ ได้รับบาดเจ็บนะครับของปอร์โต้ก็จะมี นักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับ โดยเป็นตัวหลักเลยนะฮะนั่นก็คือ ซานเชสเอ็มเบมบ้าซึ่งโดนใบแดงนะครับอีกคนหนึ่งเปเป้อันนี้ไม่ใช่เปเป้ปอมโมมุนะครับเป็นเปเป้กองหน้าชาวบราซิลนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเป็นประตูหมายเลขสามเอ้ยเป็นประตูมือหนึ่งนะฮะที่บาดเจ็บนั่นก็คืออากุสตินมาเซซินนะครับนายประตูเบอร์หนึ่งบาดเจ็บซึ่งสามคนนี้ไม่สามารถลงได้นะครับ อ่าโดยเขาบอก อ่ากองหลังนะครับก็คือ เอ็มเบมเบ้เอ็มเบมบ้านะครับไม่สามารถลงสนามได้นะครับฉะนั้น ต้องอยู่กับเซโจคอนเซซาว่าจะเลือกใครลงเล่นนะครับระหว่างเปเป้แล้วก็อีวานมาคาโน่นะครับ โดยจะต้องมายืนจับคู่กับฟาบิโอคาโดโซในตำแหน่งด้านหลังนะครับก็มีสองคนให้เลือกเปเป้ปอมโมมุกนี่อายุเยอะแล้วนะครับสามสิบหกปีนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นคือนายประตูเบอร์หนึ่งนะครับมือหนึ่งนั่นก็คืออากุสตินมาเชซินนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับเซโซคอนเซซาก็คงจะส่งดิโก้คาดิโก้คอสตานะครับลงเล่นนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วโชว์ฟอร์มดี นัดเจอกับกิลวินเซนต์ในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเซฟจุดโทษด้วยนะครับและพาทีมชนะมาอ่าส่วนตำแหน่งอื่นก็คือมาโกกุยิตนะครับพร้อมลงเล่นเจอกับทีมเก่านะฮะ ขยับมาดูลิเวอร์พูลกันหน่อยนักเตะที่บาดเจ็บนะครับมีติเอโก้ฮาวิเลียดนาบีกาตาและเนโกวิลเลียมนะครับ โดยทีมนิวล่าสุดนะครับเนโกวิลเลียมต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะพร้อมหรือไม่ ส่วนตำแหน่งแผงมิดฟิลด์ครับขาดแน่ๆนาบีกาตาติเอโก้และฮาวิเอเลียดนะครับ อ่า ส่วนหัวข้อนี้บอกว่าคล็อปเรียกประชุมอ่าว่า จะต้อง อ่าส่ง นักเตะหมุนเวียนกันลงเล่นเพราะว่าในวันอาทิตย์เนี่ยจะเจอกับซิตี้อีกนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ฉะนั้นนักเตะที่จะได้ลงเป็นตัวจริงก็จะมีโรเบโต เฟอร์มิโนโจโกเมสคอตตัส ซามิการ์นะครับและอิบราฮิมาโกนาเต้ ในตำแหน่งแผงหลังและกองหน้าเพราะว่าจะพักฟันได โรเบอร์สันนะครับแล้วก็ ทางด้านขวาก็เทนด้วยนะครับจะพักก็จะเป็นพวกนี้ได้ลงนะครับส่วนตำแหน่งอื่นก็คือเคอร์ติสโจนนั้นได้เป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมพบกับปอร์โต้นะครับคาดการณ์ส่วนเจมมิเนอร์ก็พร้อม standby ส่วนฟาบิโยกับจอร์แดนแฮนสันแน่นอนต้องเป็นตัวจริงนะครับนี่สภาพทีมของลิเวอร์พูล เราก็ยังมาที่ สิบเอ็ด รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับพร้อม line up ปอร์โต้นะฮะของเซโจคอนเซซาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูนะครับเป็น ดิโก้คอสตานะครับกองหลังสี่คนวันเดลส์ นัสซิเมนโตบอสเก้ทางด้านซ้ายนะครับ เซนเตอร์ใช้อีบันส์มาร์กาโนจับคู่กับฟาบิโอคาโดโซส่วนทางด้านขวาเป็นเมซุสโคโรนานะครับแผงกองกลางนะครับก็ใช้ลุยส์ดิอาซทางด้านซ้ายมาติอุส อูเลบี ตรงกลางนะครับ จับคู่กับมาโกกุยิตนะครับส่วนทางด้านขวาสุดเป็นโอตาวิโอ ส่วนแผงกองหน้าพวกเขาใช้โทนี่มาร์ติเนสจับคู่กับมานี่ตามารีนะครับ มานี่ตาเรมี่อ่าขออภัยนี่คือหน้าคู่นะครับเป็นฝั่งของ ปอโต้นะครับลาตินอเมริกานะครับสองคนนี้อ่าส่วนลิเวอร์พูลครับก็มาในระบบ สี่ สี่ สาม เช่นเคยผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังสี่คนโจโกเมสทางด้านขวาเจอมาติปจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนซ้ายสุดเป็นคอสตัสซามิการ์ด แผงกองกลางครับใช้แฮนเดอร์สันนะครับยืนทางออกไปทางด้านขวาฟาบิโอตรงกลางเคอร์ติสโจนทางด้านซ้ายส่วนสามประสานในด้านหน้าวันนี้ใช้ซาร่าเฟอร์มิโนและมาเน่นะครับอ่า เรามาดูฝั่ง สื่อหน่อยให้ใครชนะนะครับแน่สื่อก็ยังมองเป็นลิเวอร์พูลบุกมาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับโดยเขาบอกว่าอ่าปาโต้โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดที่แล้วนะครับในลีกของเขาเนี่ยไปเอาชนะกิลวินเซนต์มาบุกไปเยือนนะครับชนะ สองหนึ่ง อ่าเมื่อวันศุกร์ และก่อนหน้านั้นนะฟอร์มการเล่นนะครับก็ไปเสมอกับอาร์เลนโกมาริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนนะฮะก็เสมอมา ศูนย์ศูนย์ ก็ได้หนึ่งแต้ม โดยตอนนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างแค้นลิเวอร์พูลหลังจากเจอกันมาหกแมตช์ยังไม่เคยชนะเลยนะครับลิเวอร์พูลชนะตลอดอ่าส่วนลิเวอร์พูลนะฮะก็บอกเดเลสนะครับหลังจากที่เสมอ สามสาม ในนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแบบหน้าเคกโลเพราะมีโอกาสยิงนำไปก็ทำไม่ได้นะครับก็เสียสองคะแนนอันล้ำค่า ก็บอกว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขานั้นถึงแม้ว่าจะเสมอล่าสุดแต่ว่าก็ยังฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงร้อนแรงยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และ เหมือนกันกับปอร์โต้ก็ยังไม่เคยแพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับโดยสื่อมองว่ายังไงซะ ปอร์โต้น่ะมีปัญหาทางด้านแผงหลังก็คือขาดนักเตะคนสำคัญของพวกเขานะครับนั่นก็คือที่โดนโทษใบแดงห้ามแข่งนะครับนั่นก็คือ ซันเชลส์เอ็มเบมบ้านะครับที่โดนโทษใบแดงฉะนั้นตรงนี้แหละคือปัญหาของไซโจคอนเซซาว่าจะเลือกใครถ้าหากเลือกเปเป้ปอประมุกลงเล่นก็อาจจะเจอสามประสานในแนวรุกของลิเวอร์พูลกระหน่ำเอาก็เป็นได้นะครับอ่าเขาก็เลยให้ปอโต้แพ้ลิเวอร์พูลไป สองหนึ่ง นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะฮะ